สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมา แนะนำนะครับผม การแกะจอของ i-phone 7 นะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวดูดนะครับอันเล็กๆนะครับ ไขควงนะครับ ตัวนี้เป็นสามแฉกเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นห้าแฉกนะครับผม อันเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่งัดนะครับ Opener ตัวนี้ใช้ดีนะครับ อันดับแรกเลย ขันน็อตนะครับ สองตัวนะครับ ที่ตูดนะครับ ใช้ตัวห้าเหลี่ยมนะครับ ตัวเล็กนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับ อันดับที่สองนะครับ ปิดเครื่องนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ใช้ตัวดูดนะครับ ดูดด้านล่างนะครับผม เยื้องปุ่มโฮมนิดนึงนะครับ กดให้แน่นนะครับ ตัวนี้ใช้นิ้วโป้งนะครับ ช่วยช่วยนิดนึงนะครับ ยกจอขึ้นนะครับ นิ้วชี้นะครับ กดด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวงัดนะครับผม ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ ตัวนี้เบาๆนะครับ เพราะมีสายแพรอยู่นะครับ แกะนะครับ แกะออกเลยนะครับ ตัวนี้ดึงขึ้นนิดนึงนะครับ นิดนึง ด้านบนนะครับ จะมีเขี้ยวอยู่สองเขี้ยวนะครับ ล็อกอยู่นะครับ ค่อยๆดึงถอยหลังออกมานะครับ ค่อยๆดึงนะครับผม โอเค เปิดดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแพรของกล้องนะครับ จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้สามแฉกนะครับ เล็กนะครับผม ตรงกลางนะครับ น็อตอีกสี่ตัวนะครับ สามแฉกเล็กเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสายแพรนะครับ ของปุ่มโฮมและจอนะครับ ทัชรวมกันหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ น็อตจะมีสองตัวนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อนๆพยายามอย่าเอาสลับกันนะครับ น็อตนะครับ เอาวางไว้ตามตำแหน่งเลยนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ ค่อยๆนะครับ เอาสายแพรออกนะครับ ง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับ เหลืออีกสี่ตัวนะครับ ตัวน็อตตัวนี้นะครับ ทั้งสี่ตัวนี้ต้องเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงครับ อย่าสลับกันนะครับ ไม่งั้นนะครับ โดนใส่บอร์ดนะครับ นี่ครับ ยาวกว่ากันเยอะนะครับ เดี๋ยวงานเข้านะครับ ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้ฝาปิดครับ เอาเรียงกันนะครับ เรียงกันเลยครับ สายแพรจะมีอยู่สองนะครับ ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ หนึ่ง และสอง โอเค ตัวนี้สมบูรณ์นะครับ สายแพรไม่ขาดนะครับ สายแพรไม่ขาด ข้อควรระวังนะครับ สายแพรนะครับ ชุดที่สอง ตัวนี้นะครับผม ขาดง่ายมากนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเหนียวนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะครับ ขั้นตอนทุกอย่างนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ